20 บาทครับ5 ใบ 100 บาทครับ มีรางวัล
เลือกเลยลูกเลือกเลย
มีทั้งทอง นะครับมีทั้งตู้เย็นโทรทัศน์พัดลม
แบบใจ
ไม่หยอดก็ได้หยอด ไม่หยอด
มีแก๊งหนุ่มน้อยมาซื้อ
นักร้องครับนักร้องในวงครับ
ใช่ครับ อุ๋งอิ๋งเลือกกระทงอยู่นะครับ
มาเลยครับมาเลย
อันนี้ปีอะไรที่ตอนนี้อังเปาลำเพลิน อังเปาลำเพลินครับที่มาว่าอังเปามันเริ่มขึ้นเลยครับ ใช่ที่เราพิมพ์คำว่าอังเปาในยูทูบครับ อังเปา อ่างเราก็ขึ้นเลยครับ
ตรงเข้ามาครับ
อ๋อ
20 บาทเท่านั้นครับ เลือกซื้อได้แล้วก็ ตักไข่แล้วก็ตอกไข่ได้เลยครับตรงเข้ามาเลยครับโต๊ะไหนก็ได้ครับ มาเลย ไข่ใบสี
ได้เลยลูกไหนเอ้ยแม่เดี๋ยวพี่หญิงก็ได้ขนมเหมือนกัน
ระวังค่ะอย่าดึงระวังค่ะระวังค่ะ ค่ะเดี๋ยวขออนุญาตนะคะ ไปน้องหญิงไปแล้วน้องหญิงไปแล้ว
ตอกไข่ได้เลยนะครับ
โอ้ธรรมชาติ
มาเลยครับมาเลย
หญิงมาพ่อเอกแม่หน่อยมา
ยกมือได้นะครับยกมือได้
ขาวเนี่ย
แบบนี้พี่เบาได้ปะ
ซื้อบัตรก่อนนะครับซื้อบัตรทางด้านซ้ายมือนะครับ ด้านซ้ายมือนะครับ แล้วก็มาตอกไข่ทางด้านนี้ครับเดี๋ยวกรรมการ
ดังแล้ว
พ่อนนท์แม่บีมา
นี่จากร้านเสริมสวยหน่องจัดให้นะครับ เตาปิ้งย่าง พร้อมกับกระบอกน้ำสารพัดประโยชน์ เตาย่างไร้ควันด้วยนะครับ มีด้วยนะครับมีด้วย มาเลยครับมาเลยครับใบละ20 บาทเท่านั้น เฮ้
ครับ
ติดต่อมาเลยครับ เฮ้ สวยมากครับสวย ยินดีกับทุกรางวัลที่ได้ติดไม้ติดมือจากบ้านนะครับเดินตรงเข้ามาซื้อบัตรก่อนนะครับเดินทางไปละ20 บาทเท่านั้นเองนะครับ
ขอบคุณ บ่าวอีสานด้วยนะครับถือกล้องในความมือหนึ่ง
โอ้ว่าอยู่ของอยู่ไหน
ครับผม
มาพี่หมอนเอาน้องมา น่ารัก ของแม่บีก็น่ารัก ของพ่อเอกก็น่ารักของแม่หน่อยก็น่ารัก ของพี่ก็น่ารัก ของเราก็น่ารัก
สาวว่าเรามาเป็นคนโสด ดอกไม้สวยมากเลย
ตรงไหนบ้างตรงไม้ตรงมือ
อยู่ใส่หลัง
ยุ่งนานแล้ว
ผมชี้เลยพี่เบ้า นี่เลยพอดีเลยผมไฟกับผม
เหรียญใส่นะแม่
ไปคนได้แล้วบอก
อยากได้อะไรอยากได้ทอง ส่วนท่านใดที่ออก จากงานนะครับถ้าท่านอยากจะกลับมา นะครับตาวัดมาด้วยนะครับ
ระวังแพ้หักเด้อ
แพ้หักเลยตามเลยสิ
ลำเบิน ด้วย พี่หมอนไม่ลอย
เก็บเหรียญมาเข้ามาดิ โอ้ผมไม่มีครูนะฟังนี่ ได้เหรียญหาเหรียญเข้าไปไม่ได้เหรียญนั่นเหรียญนั่น
มาจากไหนกันเนาะ
โอ้เห็นแต่ไงจะมีครูลอยกระทงเราเนาะ
ไม่ใช่มาจากบ้านอะไร
ไม่แช็คไม่เยอะ
เป็นวงหมอลำครับ วงหมอลำ
ไม่แช็คเนี่ย
อยู่สาขามไหม
ต่อ
ใช่ครับใช่
ยังเดี๋ยวรอไปก่อน
บ้านแพง
ก็ลุงไปอยู่ท่าดอกบัว
พี่หมอนไปเอามาใหม่พี่หมอนไปเอามาใหม่เดี๋ยวเอามาใหม่พี่หมอนเอามา
เขาน่ารักนะพี่หมอน เอาถึงมาแม่ก่อนจะไม่เอานี้
อันนั้นแล้วอยู่ไหนล่ะ
เดี๋ยวพี่หมอนนี่ไปเอาอยู่
นี่อันนี้ไหมอันนี้ไหม
ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรไม่เป็นไรเออรอรอใหม่รอใหม่
มีเทียนไหมเอามาต่อ
เริ่ม
แม่ขับรถมาเกือบ500 กิโล
ฝั่งนู้นใคร
คุณว่าใช่ดาราเกาหลีไหม ป้าใช่ดาราเกาหลีไหมคะป้ามันอยาก
ซื้อตั๋วนะครับด้านในเข้าเลยครับ ลอยกระทงลอยนะครับ เข้าไปด้านในนะครับกระทงด้านในนะครับเข้าไปเลยนะครับไม่ต้องหาบัตรไปนะครับ
มา
ราคาสาวน้อย400,000ท่านเสีย100ท่านได้ดูหมอลำราคา400,000นะครับ ท่านจ้างเลย ตอนนี้ 3,000 คนแล้ว หารแล้วคนละเท่าไหร่ ต้องมี 5,000 นะครับถึงจะจ้าง สาวน้อยเพชรบ้านแพงได้ 5,000 คนนะครับ เพราะฉะนั้น ตอนนี้นะครับเสีย100ท่านมีโอกาสได้ชมนะครับหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับถือว่าเป็นโอกาสดีนะครับเพราะว่า 2-3 ปีข้างหน้าทางวัดเจ้า
ศิลปินทีมการแสดงของสุดยอดแชมป์ลำเพลินเงินล้านร่วมพิธานกับสาวน้อยเพชรบ้านแพง ก่อนอื่นก็ต้องขอกราบนมัสการไปยังพระเดชพระคุณท่านหลวงพ่อ พระสงฆ์ทุกรูปพระเถรานุเถระครับ ครับสวัสดีครับพี่น้อง ชาว สัตว์ไก่ตอพี่น้องชาว อำเภอลาดยาวแฟนเพลงพี่น้องไกลๆหลายๆสถานที่นะครับ วันนี้นะครับขอบคุณไปยังพี่น้องชาว
เอาพี่น้อง
ศาลเจ้าไก่ต่อ
เป็นเสร็จพิธีเรียบร้อยในลอยกระทง ฝากพี่น้องอย่าลืมซื้อบัตรจองตั๋วครับ วันที่ 27 28 29 นะครับ 290 บาท บัญชีเดิมเงื่อนไขเดิมทักไปที่สาวน้อยเพชรแพงแฟนเพจนะครับ พรุ่งนี้เจอกับพี่เพชรสหรัฐนะครับ วันมะรืนเจอกับพี่ แมนมณีวันนะครับ คลิปนี้ฝากพี่น้องไว้ครับ
ตอนนี้พิธีกรพิการเดินทางมาถึงหลังเวทีเป็นที่เรียบร้อย ขอเสียงปรบมือต้อนรับพิธีกรพิธีการอีกครั้งหนึ่งครับ